ในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 14 จำนวนหุ่นยนต์อุตสาหกรรมที่ติดตั้งในประเทศจีน สูงกว่าจำนวนหุ่นยนต์อุตสาหกรรมที่ติดตั้งในประเทศอื่นๆ ทั้งหมดรวมกัน รายงานของกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศจีนระบุว่า จีนมีความก้าวหน้าอย่างโดดเด่นในด้านการผลิตหุ่นยนต์อุตสาหกรรมในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 14 ปี พ.ศ. 2564 ถึงปี 2568 โดยแบรนด์ในประเทศจีนมีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ ทั้งในด้านการผลิตและส่วนแบ่งทางการตลาด ในช่วงเวลาดังกล่าว จีนได้เร่งส่งเสริมนวัตกรรมและการพัฒนาผลิตภัณฑ์หุ่นยนต์อุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง รวมถึงเพิ่มกำลังการผลิตภายในประเทศสำหรับส่วนประกอบหลักต่างๆ เช่น จอแสดงผล ระบบเซอร์โว และตัวควบคุม ในปี 2517 ยอดขายหุ่นยนต์อุตสาหกรรมของแบรนด์ในปีสูงถึง 177,000 ตัว โดยมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ 33.1% ในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 14 แบรนด์ในประเทศเหล่านี้ครองส่วนแบ่งตลาดเกิน 50% และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 58.5% ภายในปี 2517 นับตั้งแต่เริ่มดำเนินการตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ พ.ศ. 2558 และ 2569 จำนวนหุ่นยนต์อุตสาหกรรมที่ติดตั้งในประเทศจีนมีมากกว่าจำนวนหุ่นยนต์ที่ติดตั้งในประเทศอื่นๆทั้งหมดรวมกัน และหุ่นยนต์ได้ถูกนำมาใช้ในงานอุตสาหกรรมหลัก 71 ประเภท และอุตสาหกรรมย่อย 241 ประเภท ของระบบเศรษฐกิจระดับชาติ